สาม สอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาประจำวันที่สองเดือนสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณผู้ชมสุดยอดความดีใจเลยอ่ะวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดเลย หนึ่งพันสามร้อย จุดได้โอ้โห มันแหลมสุดๆเลยอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้เปล่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นภาวะของกระทิงไอ้กระทิงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาวะกระทิงไม่ใช่กระเทย
ใครเรียก นึกว่าใครเรียกฉัน
เดี๋ยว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 มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
คะว่าไงคะ
บอกไว้ชัดเจน
คะ
เอ่อเอ่อขอโทษฮะชื่ออะไรฮะ
คะ ชื่อเอค่ะ
ชื่อเออ๋อเอสุภชัย
ดูหน้าผากสิคะ เอสัปดนค่ะ
เอสมดลคุณผู้ชม
ใช่ค่ะเขียนเองค่ะ
ถือกระเป๋าด้วย
ใช่ค่ะ
อุ้ยกระเป๋าอะไรเนี่ย
กระเป๋า handmade ค่ะ
handmade โอ้ยเอสุภชัยก็ถือแอร์เมสนี่คุณผู้ชมมีรอยด่างรอยดำด้วย
เอาอันนี้ ฉันฮะ เดี๋ยวแป๊บนะคะโทรศัพท์ค่ะ
เอาโทรศัพท์เข้า
ค่ะ
อ่าโทรศัพท์รับก่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาโทรศัพท์รับไม่ได้ฮะ
เกากินนิ้วก้อยค่ะ
คุณผู้ชม เออผมก็สงสัยว่าทำไมเขาต้องมีตรงนี้อ่ะรับโทรศัพท์
ฮัลโหล
เออ
ฮัลโหล
อ่ะใครโทรมาเนี่ย
ชวนเหรอ
เฮ้ยคุณผู้ชมอดีตนายกโทรมา
ไม่ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวอ๋อ
อ่า
คนอื่นโทรมา
ไม่ไปไม่ไป
อ๋อโทรชวนชวนไปเที่ยว
อือ
โอ้ยตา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 ย
ช้อนเลยช้อนเลย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อหุ้นซื้อหุ้น
ลูกน้ำ อ่า
สองดอกแล้วคุณผู้ชม
ให้มันกินไปก่อนฮะสองล้านเลยเหรอ
อันนี้ซื้อหุ้นแน่นอนปตทสองล้านหุ้นแน่นอน
ไม่ใช่ถ้าร้านหนึ่งปิดก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง
คุณผู้ชม ผมปวดหัวกับพี่คนนี้มากเลยเนี่ย
ใช่เดี๋ยวฉันไปก่อนนะคะพอดีนายกโทรมา
ขอดูโทรศัพท์นิดนึงได้ไหมคุณผู้ชมดูโทรศัพท์เนี่ย
เอ้า
โอ้
ตายเล่นเล่นอย่างนี้ฉันก็ตายสิคะ
ย โอ้ยพี่เอ
แป๊บนึงนะคะนายกโทรมา
ฮัลโหลเอาหุยนายกนายกนายกจริงเหรอ
นายกสมาคมกระเทยค่ะไปแล้วนะคะ
โอ้ยคุณผู้ชม เอาวะ ภาวะกระทิงก็กระทิงกระเทยมาก็กระเทยอ่ะเอาแต่ไอ้นี่ไม่ได้ล้อเลียนกระเทยนะจ๊ะแสบรักทุกคนแหละอันนี้คำคำน่ารักน่ารักอ่าเอาล่ะมาดูภาพรวมตลาดหุ้นไทยกันดีกว่าครับผู้ชมครับว่าวันนี้ที่ว่าเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยมันขนาดไหนราคาปิดล่าสุดนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดห้าหก จุดครับโอ้คุณผู้ชมบวกเพิ่มขึ้น ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ เก้าจุดห้า ห้าจุดเก้าห้า จุดไม่ถึงเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมหุยแต่ หุย พุ่งมาทะยานขนาดเนี้ยแล้วถือว่าอยู่ หนึ่งพันสามร้อย จุดอ่ะบอกตามตรงเลยนะอันเนี้ยมันจุดสูงสุดในรอบสิบหกปีกว่าโอ้ย โอ้โหสุดยอดอ่ะเออเอามาดูห้าอันดับหลักทรัพย์ดีกว่าเอางี้คุณผู้ชมผมบอกก่อนนะว่าตลาดหุ้นอย่างเงี้ยมันเรียกว่าตลาดหุ้นยังขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ยังยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย จุดดีๆเนี่ยนั่นมันโอเคเลยนะยกเว้นว่าจะมีใครเนี่ยมาแอบทุบลงมาเอาอย่างงี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้า จุดเนี่ยเป็นแนวต้านส่วนแนวรับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า จุดอ่ะลุ้นกันไปเออเอาทีนี้มาดูห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงที่สุดในวันนี้อันดับหนึ่งได้แก่ บี เจ ซี Berry Yuger เฮ้ยอะไร บี เจ ซี เขาทำอะไรเขาขายขวดขาย
นี่ไงขายขวด
ขายบ้า คุณผู้ชมขวดไม่ใช่
ไม่ได้ขายธรรมดาด้วย
เอาซะจนเชียวขายขวดอะไรอย่างเงี้ย
ขายเป็นโล
ขายเป็นโลไม่ใช่ เขาผลิตขวดครับคุณผู้ชมครับแล้ว บี เจ ซี มันมีหนึ่งเรื่องครับมันมีข่าวออกมาวันนี้ที่พุ่งทะยานแรงมากเลยนะมันมีข่าวออกมาว่าเขาอ่ะจะไปลุกธุรกิจค้าปลีกในเวียดนาม โอ้โหคุณผู้ชมมันสุดๆเลย คุณผู้ชมมันอ่าถูกแล้วอ่าเนี่ยแหละ บี เจ ซี ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะคุณผู้ชมนะพุ่งทะยานเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยเจ็ดสิบห้าบาทอ่ะก่อนที่จะปิดตลาดที่หกสิบหกบาทยี่สิบห้าสตางค์โอ้โหคุณผู้ชม ใครเล่นเนี่ยโอ้โหแก็บห่างมากเลยนะเนี่ยเอาอย่างนี้แนวต้านหลักๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเจ็ดสิบบาทยืนไม่อยู่เราบันระวังถ้ายืนอยู่เอ๊ะอันนี้โอเค เอ๊ะหรือว่าเขาบอกว่าร้อยบาท บี เจ ซี จะเป็นจริงไหมเนาะผ่านเจ็ดสิบบาทไม่ได้ก่อนเถอะเออส่วนอันดับสองเฮ้ยเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อน บี เจ ซี หกสิบหกบาทยี่สิบห้าบวกเจ็ดบาทหรือว่า สิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับสองได้แก่ปตทอ่าถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมครับปตทเนี่ยขึ้นมานะแต่ว่าติดลบไปอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ลบลงไป ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละอ่าส่วนอันดับที่สามได้แก่
ซิโก้
อะไรซัสโก้ไม่ใช่ฟิโก้
เนี่ยอันนี้
อันนี้ซิโก้ไว้ไม่ใช่
อะไรเขาทำอะไรอ่ะ
ซัสโก้เนี่ยเป็นปั๊มน้ำมันซัสโก้เอออ่าถูกต้องเขาเพิ่งไป
อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะ อ่า
take เปโตรนัสมาได้
อ๋อนี่ไงนี่ใช่ไหม
เออโอ้โหคุณผู้ชมมันมีสาระบ้างแล้วล่ะเอออ่ะซัสโก้นะคุณผู้ชมนะอุ้ยมันมีข่าวออกมาราคาเอาก่อนราคาก่อนสองบาทเจ็ดสิบแปดสตางค์ครับบวกเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอ้โหมันมีข่าวออกมาว่าอะไรรู้เปล่าครับคุณกึ่งเฉลิมชัยมหากิจศิริท่านเนี่ยนะ เออหน้าตาคล้ายกันเปล่าอ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยพอคุณได้ผมก็เฉลิมชัยเหมือนกันนะแต่คนละนามสกุลรวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย เอ้าเฉลิมชัยมหากิจสิริเนี่ยไปเก็บหุ้นไว้เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันมีประเด็นมันมีประเด็นอ่ะดูกันต่อไปว่าเป็นอย่างไรอ่ะนะฮะส่วนซัสโก้ใครเล่นไปนะเอาอย่างนี้สองบาทเจ็ดสิบแปดเนี่ยถ้ามันเลยไปได้อย่างต่อเนื่องโอเคแต่ถ้าเลยไปไม่ได้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่าตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะจ๊ะส่วนอันดับที่สี่ได้แก่หุ้นบิ๊กซีเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อุ้ย
นี่บิ๊กซี
บิ๊กซีเขาทำอะไรเขาทำ
นี่รถสปอร์ตเขาขายคุณไม่รู้เหรอ
ผมไม่รู้เขาทำค้าปลีกคุณมาทำอะไรเนี่ยโอ้ย
อ่ะแล้วเขาทำอะไร ค้าปลีก ค้าปลีกอะไรอ่ะ
ค้าปลีกบิ๊กซีไงค้าปลีกโมเดสโตอ่าถูกต้องครับเออนานทีนะมันจะได้มีสาระอะไรกันบ้างบิ๊กซีราคาล่าสุดครับคุณผู้ชมครับหูทะลุไปแล้วสองร้อยบาทอยู่ที่สองร้อยหนึ่งบวกเพิ่มขึ้นสิบห้าบาทหรือว่า
อ๋อนี่ป่ะ อ่า
แปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยโอ้โห สูงอ่ะผมบอกแล้วไงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีคนน่ะเขาทำดีลอยู่ดูกันต่อไปไม่ต่ำกว่าสองร้อยอ่ะสบายๆอ่า ส่วนอันดับที่ห้าได้แก่หุ้นอีกหุ้นหนึ่งของเสี่ยเจริญ ยู วี ยูดีเวนเจอร์ทำอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเสี่ยเจริญเนี่ยโอ้โหมาสองเลยนะวันนี้นะติดอันดับอ่าท่านนี้แหละเสี่ยเจริญสิริวัฒนภักดีครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ทั้ง บี เจ ซี ทั้ง ยู วี เนี่ยเออมาแรงเอา ยู วี ราคาล่าสุดนะเก้าบาทเก้าสิบครับคุณผู้ชมครับบวกขึ้นมา สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ละโอ้โห เอางี้คือมันเลยสิบบาทไปแล้วล่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะไม่ผ่านสิบบาทยี่สิบสักทีเอางี้ถ้าเกิดว่าจะให้ดีผ่านสิบบาทยี่สิบให้ได้เนี่ยแต่ขอบอกนะตอนนี้มัน โอ้ยมูลค่าสูงเกินไปอ่ะเปล่าเออต้องดูการไปนะครับส่วนวันนี้โชคดีที่ต่างชาติอ่ะซื้อสุทธิครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านต่างชาติเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงข้างหลังเกิดอะไรขึ้นอะไรเกิดอะไร
ฝนจะตกแล้วรีบกลับบ้าน
เฮ้ยฝนจะตกรีบกลับบ้านทำไมวะทำไมถึงต้องรีบกลับบ้านอ่ะ
เดี๋ยวน้ำท่วม
น้ำท่วมโอ้คุณผู้ชม <laughs> ไอ้นี่มากรมอุตุซะงั้น <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับหุ้นเลย <laughs> เอาล่ะวันนี้เอาอย่างนี้คุณผู้ชมนะภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันแรงอย่างนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบางคนก็บอกว่ามาแรงหรือมาไม่แรงเอาแต่เอาเนี่ยมาแรงเออสัญชาตญาณมันบอกอ่ะเออ
สัญชาตญาณบอก คนนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอก
พี่เอ
จะให้รักแค่ไหน
พี่เอ ไอ้ลากันไปก่อน
ชาตญาณบอก